ก่อนมาจัดรายการไปฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลกรุงเทพมานะคะที่สยามพารากอน
เป็นไงคะ
รถแน่นใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็เดินผ่านนิดนึงอะค่ะมันก็
้
ค่ะ
เนาะไปพารากอนทีเอ็มเราก็ต้องไปชั้นสอง
อ่า
เราไปชั้นหนึ่ง
<chuckles>
เราไปชั้น G เราก็จะมีแบบว่า Windows Shopping มีแบรนด์เนม
อืม
เข้าคิวแล้วนะคะ
เหรอ
หลุยส์วิตตองกุชชี่
เหรอ
เข้าคิวนะคะชาแนลเข้าคิวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
แม่เจ้าคนไทยพร้อมจะช้อปปิ้งขนาดนี้เลยเหรอ
สุ
โอ้ตายล
ด ๆ
โอ้แล้วรถที่จะรถแน่นนะคะสยามพารากอนดิฉันเนี่ยค่ะแล้วเพราะฉะนั้นอะไรมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าไม่แปลกใจที่ผู้สื่อข่าวไปทำข่าวมาตั้งแต่เช้าคุณผู้ชมวัน
ะ
ค่ะ
นี้หนึ่งกันยายนนะคะดีเดย์วันแรกสำหรับมาตรการที่อนุญาตจากสบคให้เปิดร้านรวง หลายคนบอกว่าเออสักทีหนึ่งเอาเริ่มไปที่บขสก่อน
ไปค่ะ
ค่ะ
บขสก็คือจุดที่ประชาชนคนจะเดินทางข้ามจังหวัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลายจุดนะคะเขาบอกแล้วนะคะแบบนี้เปิดยี่สิบหกเส้นทางนะคะไปเหนือ อีสานอะเหนือแปดอีสานสิบใต้แปดเป็นเส้นทางที่จะรับผู้โดยสารประมาณ
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีการปรับเวลานิดหน่อยแต่ที่แน่ๆก็คือ บขสพร้อมค่ะ
อืม
พร้อมแล้วนะคะหลังจากก่อนหน้านี้นะคะเป็นที่ เลี้ยงฝุ่นเป็นที่เลี้ยงยุง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปิดเลยปิดการเดินทางข้ามเมือง
อ่า
อืม
บขสไม่เดินทางรถไม่มีเครื่องบินไม่มานะคะแต่ตอนนี้วันนี้วันแรกแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็ดีใจนะคะเขาบอกอย่างนี้สถานีขนส่งหลายที่ทั่วประเทศเนี่ยเริ่มที่จะทำความสะอาดนะแล้วพนักงานที่ให้บริการก็เริ่มตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ก็คือชุดตรวจ แบบล้วงจมูกด้วยตัวเองเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเริ่มกลับมาคึกคักหลังจากเงียบเหงาเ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 งามากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะบขส ประกาศแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หกกันยายนเป็นต้นไปถ้าผู้โดยสารท่านไหนฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วใช้บริการของบขส
เป็นไง
ลดค่าโดยสาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี
สมมติไป
อ๋อ
่
เชียงใหม่พันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเหลือแปดร้อย
ก็เหลือแปดร้อย
นะคะ
นะก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ
นะ
ค่ะ
อ่ะดอยเล่าสิร้านรวงร้านอาหารเป็นยังไง
คะ นะ ใช่ ก่อนไปถึงร้านอาหารขอเสริมในส่วนของรถโดยสารนิดนึงนะคะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมว่าในกรณีที่บางขบวนหรือว่าบางรถโดยสารที่เขามีการให้กินอาหารเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้กินบนรถนะคะ คุณผู้ชมจะต้องทานก่อนหรือไม่ก็ไปทานหลัง
ค่ะ
หรือยังไงจอดเรียกให้ให้หยุดแล้วลงไปทานเหรอคะ
อยู่ อ๋อไม่ได้ค่ะพี่บอย ก่อนและหลังเท่านั้นบนรถโดยสารไม่อนุญาตให้เปิดหน้ากากอนามัยและกินอาหาร
จริงๆแล้วคืออะไรรู้ไหมไม่ให้เปิดหน้ากากอนามัย
ถูก
อา
ถ้าอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ก็เปิดไงเนี่ยเปิด
หรอ
เปิด
ไม่ไหวแล้วค่ะกระหายเหลือเกินกระหายน้ำมากบนรถได้ไหม
อ่ะงั้นงั้นใกล้เขาจอดแล้วลงแล้วก็รอขบวนใหม่เลยค่ะ
อุ้ยตาย เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เป็นมันก็เป็นกฎกฎสาเรียกอะไรกฎที่จะออกมาเพื่อจะป้องกันปราบปรามแล้วก็ไม่ให้กระกระจายวัคซีนกระจาย่
<laughs> ใช่ ใช
โควิดมันไปอ่ะเนาะ
กระจายโควิดอ่ะ
ค่ะ
เออ
มาห้างร้าน ห้างร้านก็เปิดนะคะ ห้างก่อนอ่ะเมื่อกี้พารากอนพี่บอยบอกไปแล้ว เปิดถึงแค่ สองทุ่มเท่านั้น
นี่คือที่ไหนนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์เหรอคะ
เซ็นทรัลเวิลด์นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะไปช้อปปิ้งจะไปซื้อของก็จัดแจงเวลาให้ดีไม่ได้เปิดเหมือนเดิมนะคะแค่สองทุ่มเท่านั้น
เอมแม่เตือนไว้นะ
นี่ ยังไงคะ
ค่ะ
หนูจะไปช้อปปิ้งแบบนี้แล้วหนูจะแบบว่าซื้อด้วยดูดด้วยไม่ได้
ฮะ
หมายความว่าอยากจะกินชานมไข่มุกเดินดูดไปด้วยเดินช็อปไปด้วยไม่ได้
อ้าวไม่ได้
ไม่ได
นี่ไงเขาประกาศแล้วนะคะ
้ ห้ามเดินดูดห้ามเดินดูด
เซ็นทรัลเวิลด์บอกว่าไม่อนุญาตให้ผู้ใช้บริการทานไปเดินไปนะคะ
นี
ต้องนั่งทาน่ให้เป็นที่งดการรับประทานอาหารเครื่องดื่มขณะเดินช้อปปิ้ง
ใช่
เดินในห้างไม่ได้นะคะหนูจะทำนิสัยเดิมๆดูดไปซื้อไปไม่ได้
ก็
ไม่ได้
นะลูก
คือโควิดยุคนี้ห้ามดูด
ห้ามดูด
<laughs> หนูต้องดูดีๆนะลูก
เดินได้อย่างเดียว เดินก็เดินดูดก็ดูดนั่งให้เป็นที่เป็นทางถอดหน้ากากให้เรียบร้อยกินเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินต่อ
ใช่จะมาแบบว่าถอดหน้ากากแล้วก็ถือว่าฉันกำลังกินน้ำอยู่ฉันโคอิเตะอยู
อ่า ไม่ได้
่ ฉันแบบว่านู่นไม่ได้ก็คือพูดง่ายๆเขาป้องกันให้เธอใส่หน้ากากตลอดเวลาเธอ
อ่
แต่นั่ง
จะได้ไม่ต้องบอกว่าถอดไง
า
นั่งกินในร้านได้ไหมแม่
นั่งกินในร้านในแอร์
ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีแอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รู้ไหมว่าอะไรห้าสิบอะไรเจ็ดสิบห้า
แอร์ไง
ถามถามร้านเขานั่นแหละ
อ่า
ถ้าเขาเต็มแล้วหนูยังหงุดหงิดใส่เขาหนูต้องรอ
ใช่
นะใช่ไหม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่รวมพนักงานยังคะ
อ่าไม่รวมสิ
ไม่รวมไม่รวมไม่รวมโต๊ะโต๊ะโต๊ะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาบอกแบบนี้ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยจะต้องให้พนักงานเนี่ยมาล้วงนะล้วงหมู
ล้วงหมูก่อน
มาล้วงหมูตั้งแต่เนี่ยค่ะช่วงก่อนเปิดห้างเพื่อให้ประชาชนและผู้ใช้บริการมั่นใจ
ค่ะ
นั่งล้วงหมูกันเลยค่ะและที่สำคัญก็คือให้พนักงานติดเข็มกลัดนะถ้าพนักงานคนไหนที่ฉีดวัคซีนวัคซีนสองเข็มก็คือติดเข็มกลัดเลยว่า
วัคซีน อืม
ฉีดแล้วนะ
ปลอดภัยนะคะ
อืม
ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่าสองเข็มอะ
สองเข็มปลอดภัยก่อนปลอดภัยก่อนในเบื้องต้น
เออฉีดไปตั้งแต่สามเดือนที่แล้วตอนนี้ภูมิยังอยู่ไหม
อ๋อเอาไม่อยู่แล้วอืม
เอออันนี้ก็ไม่รู้ปลอดภัยไหม
ค่ะ
ก็เหมือนว่าไม่รู้ว่าผีมีไม่มีแต่พกพระไว้ก่อนอะเหมือนกัน
หัวจะปวดแม่
โควิดมีไม่มีไม่รู้ไงปะไว้ก่อนว่าฉันฉีดวัคซีนมาสองเข็มอย่างเงี้ย
พี่บอยเอ็มปวดหัวค่ะ
เป็นไรลูก
หนูปวดหัวไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้
หนูจะมานั่งปวดหัวแล้วรับเงินไม่ได้หนูอ่านข่าวด้วย